สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 10 กันยายนนะครับ ก็ วันนี้ครับในช่วงนี้ก็ฝนก็เริ่มไม่ค่อยตกแล้วนะครับ อากาศโดยส่วนใหญ่ก็เริ่มร้อนขึ้นมานิดๆแล้วนะครับ แต่สิ่งที่น่าระวังคือฝุ่นเริ่มมานะครับ เท่าที่ผมดูคือเริ่มมีฝุ่นมานะครับ ขับรถไปบนทางด่วนนี่เริ่มแบบ มองไม่เห็นระยะไกลๆแล้วเริ่มแบบมีฝุ่นมีเมฆหนาๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เพราะบางคนเนี่ยแพ้ฝุ่นพวกนี้เยอะมากๆเลยนะครับการใส่แมสจะช่วยท่านได้เป็นอย่างดีนะครับและยังป้องกันโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับอย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะครับช่วงนี้เราก็อย่าเพิ่งการ์ดตกกันนะครับ มันก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับแล้วก็เริ่มมีฝุ่นเนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับวันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ห้ามทำนะครับหลังท่านทานอาหารเสร็จถ้าท่านอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีครับ รายละเอียดนะครับนำมาจากของสสสนะครับก็เลือกมานะครับมาเล่าให้ฟังว่าอะไรบ้างนะครับผมเลือกมา5อย่างนะครับที่ไม่แนะนำให้ทำหลังทานอาหารเพราะจะเกิดผลเสียที่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับอย่างแรกครับไม่ควรสูบบุหรี่ทันทีหลังอาหารคือถ้าพูดถึงบุหรี่เนี่ยมันก็ไม่ควรสูบอยู่แล้วครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าท่านสูบหลังทานอาหารทันทีเนี่ยจะยิ่งแย่ไปกว่านั้นอีกเพราะอะไรครับมีการวิจัยและมีการเก็บข้อมูลมาว่าการสูบบุหรี่หลังการทานอาหารจะมีผลเสียมากกว่าการสูบปกติถึง10 เท่านะครับก็คือเสี่ยงเรื่องของถุงลมโป่งพองมากกว่าเสี่ยงเรื่องของมะเร็งมากกว่านะครับก็เป็นการวิจัยแล้วก็เก็บข้อมูลมานะครับอันนี้สสสก็เขียนมานะครับผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับ คือถ้าไม่สูบได้ก็คือสุดยอดเพราะนั้นก็คือแนะนำไม่ให้สูบดีกว่าแต่ถ้าจะสูบก็ เลยมื้ออาหารไปหน่อยอะไรอย่างนั้นจะดีกว่านะครับผมอันต่อมาครับ ข้อที่2อย่าดื่มน้ำอัดลมนะครับหรือผลไม้ที่มีแก๊สมากๆหลังทานอาหารทันทีเพราะอะไรครับเพราะว่า น้ำอัดลมที่มีแก๊สมากหรือว่าผลไม้ที่มีแก๊สมากผลไม้ที่มีแก๊สมากเช่นกลุ่มทุเรียนอะไรพวกนี้นะฮะมันจะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในท้องและทำให้เราท้องอืดบางท่านบอกเฮ้ยทำไมทานกับข้าวทานอาหารแล้วมีท้องอืดตลอดเพราะว่าหลังทานอาหารจัดน้ำอัดลมเข้าไปนะครับหรือน้ำที่มีคาร์บอนไดออกไซด์โซดาอะไรอย่างเงี้ยซ่าๆกินเยอะเกินไปเนี่ยทำให้ท้องอืดได้นะครับผู้ที่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับระบบย่อยไม่ค่อยดีก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำให้กินผลไม้ที่ย่อยง่ายเช่นพวกแตงโมพวกส้มอย่างนี้โอเคกว่านะครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับไม่แนะนำให้ดื่มชาที่เข้มข้นมากๆคือถ้าแบบไม่เข้มข้นเจือจางนี้จะดื่มได้สบายๆไม่เป็นไรนะครับหลังอาหารแต่ถ้าเข้มข้นมากๆเนี่ยคือมีการเก็บข้อมูลว่า ตัวชาที่เข้มข้นมากๆเนี่ยจะขัดขวางการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นนะครับในกระเพาะและในลำไส้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นก็ดื่มชาอ่อนๆดีกว่านะครับจะดีกว่าแล้วบางทีเนี่ยชาเข้มมากไปก็ทำให้เราท้องผูกซะเปล่าๆนะครับก็แนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับและยังมีอีกอันนึงครับว่าถ้าชาที่เข้มข้นมากๆเนี่ยอาจจะขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กและเมื่อเราขาดธาตุเหล็กก็จะเป็นโรคโลหิตจางนะครับอันตรายเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่ข้อที่ห้ามทำนะครับข้อที่4นะครับนั่นก็คือไม่แนะนำให้อาบน้ำทันทีหลังทานอาหารเสร็จครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทานอาหารเสร็จปุ๊บกำลังอิ่มๆแล้วไปอาบน้ำทันทีเลยเนี่ยบางทีจะอืดแน่นท้องจุกนะครับและบางครั้งครับด้วยการที่เวลาเราย่อยอาหารเนี่ยเลือดมันมักจะไปเลี้ยงกระเพาะกับลำไส้เยอะ และถ้าเราอาบน้ำร้อนเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย หลอดเลือดต่างๆเนี่ยจะขยายตัวนะทำให้เลือดที่จะไปเลี้ยงสมองเนี่ยลดลงบางทีอาจจะทำให้ท่านหน้ามืดเวียนหัวได้ง่ายนะครับเพราะเลือดไปเลี้ยงทั้งกระเพาะไปทั้งขยายตัวตามผิวหนังต่างๆแต่ไปสมองได้น้อยลงทำให้เวียนหัวได้เพราะฉะนั้นอันตรายนะครับมาต่อข้อที่5ครับไม่แนะนำให้นอนทันทีหลังทานอาหารมื้อใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะมื้อเย็นนะครับแนะนำให้เว้นอย่างน้อย2ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าท่านยังย่อยกระเพาะเนี่ยใช้เวลาย่อยขั้นต่ำ 2-4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนี่คือโอเคกำลังเยี่ยมเลยนะครับ แล้วท่านจะนอนอย่างมีความสุขท้องไม่อืดโดยเฉพาะผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนอันนี้อันตรายมากนะครับเพราะว่า กรดไหลย้อนเนี่ยถ้าท่านยังย่อยไม่เสร็จแล้วท่านนอนราบลงไปนะตัวกรดเนี่ยจะขย้อนขึ้นมาที่หน้าอกมาแสบคอแสบปากนะครับอันนี้ก็ทำให้มีความทุกข์ทรมานมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ทานเสร็จแล้วนอนเลยและนี่ก็คือ5ข้อครับถ้าท่านอยากสุขภาพดีไม่ควรทำหลังทานอาหารทันทีครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย